เสียงที่ใส่เสียง เมาหรือยัง ว้ายกินนี่ยังคือว่าเมาจักเทียดูเนี่ย คือว่าเฝ้ากินเฝ้ายกเฝ้านอก เฝ้ากินแล้วก็เฝ้ายกแล้วก็เฝ้านอก ฮะ ว้าย นี่แล้ว เมืองดู แฟนคลับกูแต่ละองค์ มีแต่ฉี่กับเชิง แล้วจะให้พี่พูดว่ายังไง ก่อนถ่ายรูปกับทุกคนได้ไหมคะ ถ่ายรูปกับทุกคนได้ไหมจ๊ะ มีใครมากับกิ๊กหรือเปล่าเนี่ย หันหน้ามาแล้วก็ยกโต๊ะขึ้น ยกโต๊ะขึ้นยังไงมันก็หนักตัว ยกมือซื่อๆว่าได้บ่ เอาจุ่มนี่ไปใส่ในจุ่มนี่ ไปเข้าห้องน้ำหรือว่าอยู่หน้าห้านเบิร์ด อยู่หน้าห้านเบิร์ด โอเค โอเค บักน้อยๆนี่กูก็สิซับบักกอกใส่หน้าขาดจักบาทอยู่ เออมึงเห็นแม่บางคนมักเหล่ามักยาพนันติเอาชูมือสูงสูง เนี่ย ชูมือสูงสูง one two three four five six seven eight nine ten หนึ่งสองสามสี่อ่ะ เอาฟังนี่ฟังนี่ ชูมือขึ้นสูงสูง one two three four five six seven eight nine ten ทางพี่ทางพี่ อันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่โอเค ไปบัดที่นี่เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพ ว่าแมนบ่ โอ้บ่ใช่เอามาลามาเออมา มามาบักลา บักลาผู้เบาซ้ำน้อย เห็นหน้าบักลาเยี่ยก็ไม่ได้คิดนี่หยังดอกกูก็อยากให้มึงมีอนาคตที่ดี แต่ถ้าเกิดว่าอยากมีเงินใส่ก็มาเอาน้ำใหญ่ได้ล่ะ ฮะไม่ยังก็ใหญ่ อีเถ่าจริงใจ อ๋อ แสดงว่าเจ้าเป็นอีเถ่า แต่เจ้าก็จริงใจ ลานางเอ้ย ขั้นมันเลี้ยงสร้างเถ่าขายง่าได้กินขาตัวค้ำ เลี้ยงสร้างน้อยตายซ้ำขาบ่มี มักกับอีเถ่าเอี้ยสิบห้าไปกินซาบู น้ำแข็ง น้ำแข็ง น้ำแข็งแล้วบดน่ะ ใส่ละพนักงานอยู่ใส่ละ น้ำแข็ง เฮ้ยเฮ้ย ชูมือขึ้นไม่ได้รับออเดอร์ ชูมือเนี่ย ใส่ ตัวนี้พร้อม ตัวพุ่นพร้อม ตัวพุ่นพร้อม ว่ายมาหลายตัวแถวประเทศเนี่ย ก็คือโบอมเอาเทละก่อนคือเอาใส่เทละหลายก่อนแถวประเทศเนี่ย ก็ต้องกราบขออภัยพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงด้วยนะคะวันนี้คนเยอะมากเลยนะคะทางทีมงานนะคะหรือว่าน้องๆอาจจะดูแลไม่ทั่วถึงก็กราบขออภัยทุกคนด้วยนะคะแต่ว่าอยากให้ทุกคนมีอีกวิธีหนึ่งก็คือกินเหล้าอยู่ที่นี่แล้วก็ไปซื้อน้ำแข็งอยู่ที่เซเว่นได้เลยนะคะ ถ้าพนักงานบริการไม่ทันก็กินเหล้าลงไปก่อน แล้วเสร็จคอนเสิร์ตปุ๊บค่อยขับรถออกไปเซเว่นแล้วก็ซื้อน้ำแข็งกินลงไปตามคน เออเอาตามนี่ จัดให้ตามคำขออีเถ่าจริงใจค่ะ โอเคครับผม สบายดี ขอบคุณเลยขอบใจเลย บ่อยากลองคบเบิ่งบอกกับผู้สาวเท่า อยากมีผู้บ่าวรุ่นน้องเป็นคู่ครองใจ คันน้องบ่ตี เว้ยนี่เท่าเกินไปเงินทองเอ่ยมีให้ใส่อยากได้อันใดสิหามาส่ง มาเป็นเนื้อคู่สิหัวว่าเป็นสำใด อีเท่าจริงใจอยากให้มาลองคบดู อยากรู้จัก คันใดรู้น้องเป็นคู่สิถอยหรือว่าสิสู้คันใดมาอยู่กะเบยเลบ้าอยากลองเด้อ อยากลองคบ มันสิดัง สุดยอดหรือสิดัง ย้ำได้อยู่ไกล อยากมีโมเมนต์นี้สาวเท่าได้ผัวสำนองบ่อยากลองเบิ่งแน่บอกกับผู้สาวเท่า รับรองบ่เหงา อีเท่าสิเฝ้าเอาใจ รถบ้านมือถือ สิเป็นเงินซื้อให้ไหมอยากได้หยังเสียมาให้อีเท่าจริงใจฉันได้เป็นแฟน เฮ้เฮ้เฮ้ โสดเมื่อนี้โสด อ้าวอ้าวอ้าว อยากลอง อยากลอง มันสีดังปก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 บ่นอใจยามนอสนพี่ หรือสีดังตับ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 ยามใดอยู่ไกล เลี อยากมีโมเมลดีสาวเท่าได้ผัวสันนอ ก็อยากลองเบิ่งแน่บอกกับผู้สาวเท่า รับรองบ่เหงา อีเท่าสิเฝ้าเอาใจ รถบ้านมือถือ สิแพ้ไอ้เงินซื้อให้ไหมอยากได้หยังเสียมาให้อีเท่าจริงใจขันได้เป็นแน่ เฮ้ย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  ขอบคุณค่ะ นี่เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะบอกประกาศให้ทุกคนรู้ในตอนนี้เลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยน character ตัวเองนะ เพราะว่าที่ผ่านมาหีเขียวซะเหลือเกิน เดี๋ยวจะขออนุญาตเปลี่ยน character ตัวเองเป็นผู้หญิงหวานๆแล้วก็เรียบร้อยนะคะ สามสองหนึ่ง สวัสดีนะคะ เอ๊ะ ขอบคุณมากมากเลยนะคะ บ่เอาบ่ เอาบ่ เอาแบบนี้บ่ เอาคือเก่าบ่ เดี๋ยวเดี๋ยวลองเห็ดบังกรถ้ามันบ่คือเดี๋ยวกลับไปไหมโอเคเนาะนิดเดียวนิดเดียว เดี๋ยวสวัสดีค่ะพี่ ค่ะ ได้ค่ะอย่าดึงนะคะพี่ ใครพี่อย่าดึงนะคะ พี่พี่อย่าดึงนะ พี่โอ๊ย ว่าได้ดอกคอยว่าเป็นข่อยคือเก่านี่ละดีแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เอาแบบนี้ละเนาะ เพราะว่าเขามันพ้นใจใจแล้ว พวกเจ้าใจบ่ ข่อยมันใจอยู่แล้ว ย่านกับบ่ใจ ใจบ่ ใจบ่ นี่เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาทีหมื่นเลย นี่เอา แค่นี้ก็ทำให้ไม่ได้ วันนี้โมโหแล้ว ถ้าใจก็ ป๋าคอยมาเลย ถ้ายังบ่โสดเฮียเฝ้ากระโดดเข้ามาเด้อพี่เหตุบาปบ่ลงอีหลีบ่ยอมสามีผู้ใด ง่ายง่าย จังคบกันแบบสบายกล้าบ่ลานอนออายชายดีใจ ให้อายป่า มา Let's go! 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 Yeah! โสดไหมผู้ชายหน้าหานเริ่มเมียอยู่บ้านบ่ได้มานำผู้เบาเมียเพ้อบ่เอาเด้อบาปกรรมสีนอกเตเมียเศร้าเด้ออย่าหาทำมาสิเป็นเวรกรรม คนสีเบาเดลทา หล่อซ้ำในน้องก็บ่เอาดอกบ่ต้องมาหยอกอายมีภรรยาเลยสู้ผัวเขาเมียอายสีน้ำมาบ่เอาผัวเพให้เป็นเป่าสายตาเชิญอายไปนะ เด้อผู้บ่าวมีแฟนผู้บ่าวมีแฟน บ่เอาเด้อไม่ทำปาก ปากหอยมาเลยปากหอยมาเลยอ่ะใจบ่ใจบ่ อย่ามาครบสอบมันบ่ดีอายเอ้ยอยากได้อีหลีปากค่อยพี่มาเลยทาสิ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 เด้ออายเอ้ยเฝ้าไปต่อโอ้ยมา Let's go เตรียมตัวไปไป ปากหอยมาเลย อย่ามาครบสองมันบ่ดีอายเอ้ยอยากได้อีหลีปากค่อยพี่มาเลยทัสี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 เด้ออายเอ้ยเฝ้าไปต่อโอ้ยมา พี่จ๋าอย่าหาทำจังสิ พี่จ๋าอย่าหาทำจังสิมักเอเลบ่มีเขาว่าแค่พาเมียมาก็ยินดีโทษอ่ะ ใจแท้ แม่นบ่นอสิถ้าเฮ็ดบ่คำขอเอาไว้สายดีใจให้ทำตามที่บอกอาโอยมาเลยอย่ารอสาอาพาเมียมาโลดเด้ ออาย เฮ้ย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  ลืมหยัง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  ฮิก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  แต่งตัวมาดแมนหัวลปานดาลาโกแต่งตัวมาดแมนหัวลปานดาลาโกสิบ่โหดมาโชมาคักแท้น้องอายสั่งบ่อยากอายตอนเมาน้ำผู้สาวสั่งบ่อยากอายตอนเมาน้ำผู้สาวกางเกงในสีขาวมาเป็นหายแท้น้องเออละนะ ฮิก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  กางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่น้องอายกางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่น้องอายรุ่นใส่แบบสบายรุ่นเปิดหน้าต่างมาพร้อมคงสีเย็นเนาะน้องเห็นแล้วอยากหัวหล่อคงสีเย็นเนาะน้องเห็นแล้วอยากหัวหล่อโอ้บักพันลมหล่อ ลืมเก็บไว้ลืมเก็บ เออเออเออละนะเอ้า ฮิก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  โอ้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 ลืมหูสิบลืมหูสิบโอ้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 ลืมหูสิบลืมหูสิบลืมหูสิบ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 เออเออเออ ลืมลืมลืมหูสิบลืมลืมลืมหูสิบลืมลืมลืมหูสิบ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  ฮิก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  แต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโกแต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโกสิบหูดมาโชมาขักแท้น้องอายสั่งบ่อยากอายตอนเมาน้ำพูดสาว อยากอายตอนเมาน้ำพูดสาวกางเกงในสีขาวมาเป็นหางแท้น้อง เอ๊ะละนะ กางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่น้องอายกางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่น้องอายรุ่นใส่แบบสบายรุ่นเปิดหน้าต่างมาพร้อมคงสีเย็นเนาะน้อง